ผู้ชมครับกับเทปนี้ของ Race Show นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Corvette นั่นเองครับ แซด อาร์ หนึ่ง นะฮะ กับแบรนด์นี้ครับ Corvette นะฮะ เอานะครับ วันนี้เรามาลองขับขี่กันว่าเจ้าเครื่อง เอ่อที่มีแรงม้าถึง หกร้อยสามสิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็เขาบอกความแรงนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดา รวมถึงเป็น วี แปด Supercharge นะฮะ รหัส แอล เอส เก้า นะครับ เป็นอย่างไร เดี๋ยวลองลองลองดูนี่แค่เกียร์หนึ่งนะฮะ เขาบอก Supercharge ทำงานเสียงจะเปลี่ยน พระเจ้าช่วยเบาะ interior ภายในนะฮะ สภาพดีนะครับ โอ้โห แบบเย็บเย็บอย่างดี เสียง ก็เป็นรถ supercharge หนึ่งคันที่รุนแรง เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอัตราเร่งนิดนึงนะฮะ กระจกมองข้างด้านนอกนะฮะ Vision ดูดิฮะ เกียร์เป็นแบบหก speed นะครับ manual นะฮะ เปิดมาเป็นรหัส Corvette โอ้โห อลังการนะครับ โอเคนะครับ ซุ้มเสียงนะฮะ อันนี้เกียร์สองนะ อืม พุ่งมาแบบหยาบคายนะฮะแล้วเบรกดีด้วยนะมีขนาดแท็กซี่ปาดยังเอายังเอาอยู่นะฮะ แต่ผมต้องขออนุญาตลองดูนะครับ passenger seat นะฮะด้านหลัง Vision รหัส แซด อาร์ หนึ่ง นะครับนี่คือ Corvette เอ่อเขาเรียกว่าตัว ซี หก นะครับถ้าบอดี้ล่าสุดคือ ซี เจ็ด คุณผู้ชมคันนี้วิ่งเพียงแค่สองร้อยสิบห้าไมล์นะฮะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ คือเป็นรถที่ง่ายๆนะฮะไม่มีอะไรมาก ขับนุ่มนวลก็ได้ Corvette ครับ แซด อาร์ หนึ่ง แอล เอส เก้า นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตจ่อให้คุณผู้ชมดูก่อน นะครับ แรงม้านะครับ มีสูงมากนะครับถึงสามร้อยหกสิบแปดตัวกับรหัสนี้ครับ Corvette พวงมาลงพวงมาลัยภายนงภายนอกอลังการ ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะครับ โอ้โห รหัสนี้นะครับ แซด อาร์ หนึ่ง บอดงบอดี้มาเต็ม แบรนด์ที่หลายคนเชื่อถือนะฮะที่อเมริกานะครับ ระบบเบรกคุณผู้ชม เป็นเบรกเซรามิกนะฮะ หยุดแรงม้าได้ตามใจฝัน รหัสนี้กับเครื่องเจ้า ที่ใครได้เห็นจะต้องตกใจนะครับ supercharge ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ฝาท้ายหรือไฟท้ายนะครับ กับท่อที่ออกแบบได้รวมทั้งหมดสี่ตัวท่านผู้ชมครับเรามาลองขับขี่กันดีกว่านะครับ เห็นบอกแรงมากนะผมก็ ไม่เคยทราบว่าแรงขนาดไหน รถคันนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับวิ่งเพียงสองร้อยไมล์นะฮะ เหมือนอยู่อเมริกานะขับมุมนี้ นะฮะดูความแรงนะครับขออนุญาต โอ้โหรถแม่ง รถแทบจะเป๋อะนะครับขออนุญาตลองดู โหดร้ายอะแบบหยาบคายอะ ต้องพวงมาลัยนิ่งๆเลยนะ แรงแรง แรงมากแรงมาก โค้งก็อย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปเหยียบ สะใจอ่ะ นี่ผมใช้เพียงแค่สามเกียร์เท่านั้นนะ ถ้าหกเกียร์มันคงแรงมากจริงๆนะครับ แล้วก็ interior ภายในหนังแท้เย็บแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ดูดี บอกถึงรหัส แซด อาร์ หนึ่ง นะครับ นี่นะ วิทยุวิทยุดูซิว่าเสียงมาเป็นยังไงนะฮะ
บำรุงศิลป์
ตาม
นายพิชัยจุลบุตร
โอเคนะ
นายโอวาทพรหมชัยและนาย
มีปุ่มเปลี่ยนที่พวงมาลัยรับโทรศัพท์ได้นะครับ
เลอ
ก็เหมือนรถอเมริกันทั่วไปนะครับ นะครับเกียร์นะครับ speed manual ร้ายมากโอ้ยขนลุกเว้ยนะครับแรง ได้อารมณ์ ถึงพริกถึงขิงนะครับ เสียงก็หวาน ระบบเบรกเซรามิกนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ หยุดแรงม้าได้ตามใจ แอบแทรกนิดนึง รหัส แซด อาร์ หนึ่ง นะคุณผู้ชม นะครับดูรอยเหยียบ โอ้นะ แม่งสะใจอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่ได้อารมณ์มากคุณผู้ชมฮะสำหรับคนที่หารถ แรงๆใช้สักคันหนึ่งนะครับก็ เป็นรถที่ตอบโจทย์นะฮะแต่ว่าภาษีเมืองไทยค่อนข้างแพงกับรถ ซี ซี ที่สูงนะครับ แต่ในสิ่งที่ผมโง่อยู่ตรงนี้คืออะไรรู้ไหม ผมยังเปิดไฟหน้าไม่เป็น โอเคเปิดได้แล้วนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้นะฮะมีอะไรติดต่อเอ่อ โปรคาร์สี่สี่หรือไม่ก็ทาง อี ยู Motor นะฮะ รถคันนี้ออกโดยนิชคานะครับ ซุ้มเสียงนะฮะนี่ท่อเดิมนะคุณผู้ชม แน่น นะครับแน่นแบบเต็มรูปแบบ สะใจ นะฮะ โอ้ด้วยรถเป๋แบบ จะเลี้ยวจะเป๋ตลอดนะครับ นะฮะ แค่เหยียบธรรมดานะ คุณผู้ชมครับได้อารมณ์ไม่มากก็น้อยนะฮะกับการขับขี่ในวันนี้ก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อติดตามได้รายการของเราจะหาอะไรแปลกๆไหมคุณผู้ชมเนี่ย ได้ทดสอบแล้วก็ได้รู้สึกไปด้วยกันเสมอกับรายการ Race Show ของเรานะฮะวันนี้ขอบคุณตากล้องน้องโมสนรชัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพาซัดอีกทีหนึ่งนะฮะในขณะนี้ขออัด ไอ จี ไปด้วยนะครับเพราะว่า นานๆจะได้อารมณ์แบบนี้สักทีนะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับหลายคนที่ ชอบ หรืออยากจะใช้นะครับเจ้า Corvette นะฮะเป็นรถที่ตอบโจทย์หลายอย่างนะฮะ โดยเฉพาะเสียงดูดิ เสียง วี แปด เดี๋ยวลองขับขี่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมได้อารมณ์ไปกับผมนะครับผมบอกได้เลยว่ามัน มันสุด มันใช่อ่ะมันทุกอย่างนะฮะ แล้วพวงมาลัยเนี่ยก็เป็น power แล้วด้วยมันนิ่มนวลมันสบายมัน คือคันนี้ระมัดระวังอย่างเดียวขับขี่คือในโค้งอย่าไปจุ่มคันเร่งมากนะฮะเดี๋ยวให้เกิดความฉิบหายขึ้นได้เพราะว่า เอ่อโดยโดยแรงม้าที่สูงนะครับ ถ้าคันนี้ไม่มีระบบ traction control นี่รับรองว่า ลูกข่างรับประทานแน่นอน แต่ว่า body body อะไรนี่รถใหม่เนี้ยบเลย ทั้ง interior ทั้งหนังหนึ่งนี่จับแล้วรู้เลยว่าโอ้โห ใหม่กิฟนะครับ เป็นรถตอบโจทย์ แต่ก็คือรถเมกันนะนะ เป็นความความความเรียบง่ายความหรูหราอะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวเอ่ออเมริกันครับ แต่ว่าเอ่อเรื่องของ แรงม้าแรงบิดอะไรเงี้ยขึ้นเร็วนะฮะต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ขึ้นเร็วมาก นะดูดิ ดิ้นอย่างเดียวเลย ไม่ให้ฉันเปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดาธรรมดาเลยเหรอ รูปทรงถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์แบบเต็มตัวของอเมริกันนะครับเพราะว่า ด้วยลักษณะมิติล้อฐานล้อกว้างยาวสูง แล้วก็ฐานล้อกว้างทำให้การทรงตัวกับแรงม้าที่ ปั่นขึ้นมาถึงหกร้อยสามสิบแปดตัวเนี่ยอยู่นิ่งได้นะฮะก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ และขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ Race Show ของเรานะฮะและแน่นอนนะครับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรสนุกและมันกว่านี้ติดตามได้ในรายการของเราอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนและขอบคุณ Speed Channel นั่นเองนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่จะพาไปมันกับอะไรนั้นติดตามกับรายการ Race Show อย่าลืมเว็บไซต์ของเราที่ race show ที วี ดอท คอม นะครับหรือทางทั้ง ไอ จี Instagram ก็กดเข้าไปกับคำว่า at race show นะฮะถ้า Facebook ก็จะเป็น race show ที วี นะฮะหรือที่เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรซโชว์ ที วี ดอท คอม นะเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ